ผมจะไม่เล่นก่อเกิดเลยเว้ยท่านผู้ชม เข้าใจเข้าใจ feel หนีไหม ล้างให้ไม่ลอยไม่ลอยไม่ลอย รับให้พี่ถึกเอง พี่ถึกเอง ที่ทำให้เธอเพ้อไป พี่ยังยืนถึกเอง และพี่ก็ยังไม่ตาย นี่ <laughs> เฮ้ย เอาอีกต่อ เอาต่อ เอาต่อ พี่ถึกเองอูตายก่อนว่าจะ last shot สักช็อต
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ไอ ดี เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ไอ ดี เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
โอ้โห นี่มันอะไรกัน นี่มันจะเล่นแวนฟาร์ม boost เงินโดยตีมี่อย่างนั้นเหรอ บวกกับตัวโกงอย่าง Riktor offlane และเทลอนาร์เลนกลางของเขานั้นเป็นโลริออน oh my god มีแต่ตัวโกงๆกันทั้งนั้นเลย แต่วันนี้เราจะมาแก้ตัวโกงโดย Mortos ทอสทอสทอสไม่รู้ว่ากูจะชนะหรือเปล่านะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในเช่นเดิมอย่างกับรายการ Just ฟอร์ เกม นะครับผมอ่าเขาเกมอย่างรวดเร็วนะฮะโอเค วันนี้เราจะมาเล่น Mortos นะครับผมร่าง manual นะฮะปะทะหลายตัวโกงเลยผมบอกเลย หลายตัวโกงมากๆฝั่งตรงข้ามโอเคโอเคนะครับฝั่งเราคือแบบแบบแบบ โกงสุดผมว่าไบร์ทอ่ะ <laughs> เออ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งตีกัน โอ้โอเค ไม่น่าเป็นไรนะเราเดี๋ยวเราเราต้องไปดูดช่วยเราต้องไปดูดเวลกับไบค์ก่อนฮะโอเค วันนี้ผมจะมาเล่น Mortos สายถึกที่สุดโดยไม่พึ่งเกาะเกิดนะครับผมอ่าโรมมิ่งนะครับแถมไม่ใช้ skin อะไรเลยนะฮะร่างนี้นี่เป็นร่างที่สวยมากเลยบอกเลยไม่ได้เล่นร่างนี้นานมากนี่ผ้าคลุมแดงนี่โอ้โหโคตรเท่นะครับ อืมลาก buff โดย mage mage เราลาก buff ออกมาแล้วโอ้ยมันฟาร์มมาแล้วมันฟาร์มมาแล้ว แวนฟาร์มหุ้ย mage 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 จ๋า ฉันผิดเอง วันนี้จะฉันผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไป ฉันผิดเองที่ ถึกเกินไปเอ้ยอุ้ยหูได้ ฉันผิดเองที่ถึกเกินไปฉันผิดเอง <laughs> ฉันฉันผิดเองที่ถึกเกินไป เฮ้ยเลือดเราไม่ลดเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้โหเลือดไม่ลดเลยอะครับน้องๆประโยคนี้มากแล้วไม่เอาไม่เอา นะครับ ผมพูดแล้วผมแบบแสลงปากไงไม่รู้โอ๊ยแต่จะโดนไล่ฆ่าแล้วครับจะโดนไล่ฆ่าแล้วครับ แวนฟาร์ม มันได้เหรอวะแวนฟาร์มในคอนโอ้ รอดไหมเนี่ยโอ้ไม่โจอุ้ยโอ้โหแล้วมึงจั่ว stun รัวอะไรขนาดนั้นเนี่ยไปแล้วครับ thank you ไบรท์ โอ้โหที่ช่วยชีวิตพี่ไว้ ฉันผิดเองที่ฉันถึกเกินไปเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่ Mortos นี่กูว่าตายห่าไปเลย <laughs> ถ้าเมื่อกี้สมมุติผมถ้าถ้าเมื่อกี้สมมุติผมเป็นเอ่อ เอ่อเป็น sup ตัวอื่นนะเป็นแบบพวกอลิสพวก Sephera อะไรแบบเนี้ย <laughs> ตายตายห่าไปแล้วตายห่าน โอเคแวนฟาร์มว่ะ อุ้ยนาคอสเราก็ปั๊บชุบปั๊บปุ๊บปั๊บอือหือชุบปั๊บอะไรกันไม่รู้แต่ตรงนี้ต้องเคลียร์ก่อน ไบเร็ว รอไบมาด้วยฮะรอไบไบไบเร็ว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 เออเป็น sup ที่ดีก็ต้องรออ่าเรียกได้ว่า รอ carry มาเอา creep ด้วยนะฮะท่านผู้ชมเราอย่าไปเอา creep เขาหมดนะ เขาจะไม่เกิดนะครับผมโอเค เอ้า ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวถ้าถ้าเล่นแบบนี้เทลก็ไม่มีตัวกันสิใช่ไหมท่านผู้ชม เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีไม่มีก็บ้าแล้วจะเปิดไฟแล้วใช่ไหมจะเปิดไฟแล้วใช่ไหม ผมต้องเสียบเทลว่ะไม่เสียบเทลก็เสียบอุ้ย นาคอสเปิดให้เลยนาคอสเปิดให้เลยเปิดให้สวยเปิดให้สวยอ้าวชิบหายลัดโทษที <laughs> กูเอาอะไรไปลัดวะเนี่ย โอ้ย เอ้ย spell ก็เอาฮิวมาได้เพื่อมันมันโดนอะไรตายวะเมื่อกี้มันโดนแสงลำแสง ลำแสงพุ่งจากพื้นเราตายเหรอ นาคอสเวทแวน ผมกันแวนให้เดี๋ยว ฉันตอนนี้ฉันฉันไม่ถึกเองฉันไม่ถึกเองฉันต้องถอยก่อนแล้ว warp ก่อน warp ก่อนนะจ๊ะแต่มันไม่ให้ warp ว่ะมันใส่ว่ะมันใส่ก็ใส่อะฉันถึกเองกูว่าไม่รอดเอื้อ <laughs> หมดที่เรียบร้อย เวเลสเอ้ยรถต้องรอดโอเครอดอยู่ครับ <laughs> โอ้โหถ้าเมื่อกี้เลือดเต็มนี่ชนได้อยู่นะชนได้อยู่เมื่อกี้ฉันถึกเองที่ทำให้เธอเพ้อไป ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอคลั่งไคล้ แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ ฉันถึกเอง ถึกมากถึกมากถึกมาก Mortos เป็นตัวที่ถึกมากครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามเอาอ่าเรียกได้ว่า ตัวที่ตีเป็นกายภาพมาเยอะๆนะ Mortos คุ้มครับเพราะว่า passive ของเราก็คือมันเพิ่มเกราะนะครับผมตามเลเวล นับเลเวลตัวละครนะฮะ อย่าให้มันลัดได้นะเอ้า <laughs> พูดปั๊บลัดปุ๊บ แหมเทลอันนัทอุ้ยเอาปะ เอาปะใบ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 โจมตีโจมตีใบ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 มันมันไม่มีคนคุ้มกะลาหัวใบสามสองหนึ่งไป จะปั๊บเสียบเรียบร้อยบ๊ายบายรับป้อมให้ด้วยอะ รับป้อมให้หนึ่งสองสามโอเคพอมาออกเพื่อนโอเค <laughs> สวยงามสวยงามบัฟต่อบัฟต่อ บัฟต่อเทลเกิดแล้วนะเฮ้ยมันกดเกิดเหรอ มันเห็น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 บัฟอยู่มันเห็นบัฟอยู่บัฟไม่เข้าป่าไอ้บ้าเอ้ยเออต้องรีบเอา เอาเราเราได้ว่ะท่านผู้ชม <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครตัดได้ก็ถือถือว่าดีฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่ของบ้านเราหรอก <laughs> ยังไงก็ของบ้านเขาใครเอาก็ช่างเถอะ เทลรอบสอง เอ้าเอ้าเอ้าปับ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 เรียบร้อยกดล้างเพื่อเพิ่มฮิวฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้มาล็อกหลบซ้ายล็อกหลบขวาล็อกหลบหน้าล็อกหลบหลังแล้วก็ฮิวไปหนึ่งทียังรอดอยู่ครับยังรอดก็บ้าแล้วครับเพื่อนมาเพื่อนมาชุบฉับชุบฉับปับชุบปลึบปึบจึบหน้าคอสฝากทีอีกหนึ่งอีกหนึ่งทีขอหนึ่ง assist เออเอาไม่ได้ <laughs> ทำไมเราไม่ได้ assist วะ <laughs> โอเคครับสวยงามสวยงามเลนล่างเราเป็น Riktor เจอเวเลสเหรอเอ้ย พวกผมต้องไป บนแตกแล้วต้องไปล่างฮะไปล่างเวเลสแพ้ป่ะน่ะ Riktor ออกก่อไฟ เวเลสยังยังใส่ยังนัวกันอยู่แพ้ครับผม เวเลสแพ้ Riktor เวเลสแพ้ Riktor เหรอ ได้ได้ยังไงได้ยังไงเวเลสเอ้ย แล้วเสียป้อมด้วยนะท่านผู้ชม เสียป้อมตอนไหนวะเลนล่างเราเนี่ย เฮ้ย Riktor ทำอะไรทำอะไรจะเข้าป่าแล้วไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า มา ตัวเก่งๆอย่างนายเนี่ยต้อง ต้องเจอตัวแบบบ้านๆแบบเรานี่เลย <laughs> เออจะมีใครจะมีใครสักกี่คนที่รู้ครับผมว่า Mortos เป็นตัวที่ชนะ Riktor แบบง่ายดายมากๆฮะ อุ้ยแต่เหมือนเพื่อนมีประเด็นกลาง Riktor มันรองัดล่างอยู่งั้นไปกลางช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยกลางก่อนฮะ เราเป็น roam นี่หว่ากูไม่ใช่ offlane <laughs> เอานี่ใส่ offlane มาใช้ มาเพื่อนไบเร็วคลิป มีไหมในนี้อ่ะมีกันไปก่อนอ่ะกันเสร็จแล้วใช่ไหมกันเสร็จก็โดนเสียบ ยังไงเออได้ flicker ได้ flicker ไบเร็ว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  creep เพื่อน creep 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 นั่นแหละสวยไปกันต่อฮะท่านผู้ชม ออกไกอามาก่อนฮะเพื่อความวิ่งไว รู้สึกว่าผมเจอ damage จากเอ่อโรลิออนเยอะมากเช็คพุ่มก่อนเผื่อ Riktor ดัก Riktor อุ้ยเทลอีกแล้วไบลุยไบจัดการอุ้ยอุ้ยกูชอบมากเลยเกมแบบเนี้ยกูชอบมากเลยอ่ะฮิวให้อีกหนึ่งทีเออ <laughs> แล้วก็ออกครับ <laughs> แวนอุ้ยแวนมาอุ้ยตัวปลาตัวตัวตัวปลามาน่ากลัวมากเลยครับ น่าตัวน่ากลัวมากเลยครับแวนปลาครับ <laughs> แวนปลา แวนปลานายน่ากลัวมากเลยนายน่ากลัวมากเลย อุ้ยแต่เขาซอยไวอยู่นะท่านผู้ชมอาจเขาอาจจะโปรก็ได้ก็อาจจะแบบเซียน อุ้ย เออกลางแตกแล้วยังไงเออ โอเค บังคัดบังอาจฆ่าอีชา เจอน้องอีชาตบบวกกับไบรท์โอเคครับขึ้นฟอสเทปมาฮะ วิ่งทะลุป่ามาตรงนี้ฟึบเพื่อดูว่ามีฝั่งตรงข้ามอยู่ไหม เราจะได้เอาป้อมล่างง่ายๆครับผมอุ้ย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 เยอะเยอะเยอะเอาปะเอาปะเปิดเปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ยนาคอสโดนเข้า ชิบหายแล้วยังยืนยังยืนยังยืนถึกอยู่ สวน โอเค ฮึบกดล้าง ผมไม่น่ารอดว่ะตายอยู่แต่ฝากด้วย คือยื้อให้สุดละคือยื้อให้สุดละฝากด้วยฝากด้วย พวกนายต้องเก็บให้หมดนั่นแหละสวยไบเออไบตายชิบหายแล้ว <laughs> นาคอสปัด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 ยาเรียบร้อยครับผมเฮ้ยมีเทลอยู่ใกล้ๆเฮ้ยเจอเกมแบบนี้เนี่ยมันก็สนุกไปอีกแบบแล้วท่านผู้ชมคือแบบเทลมันไม่มีตัวกันเลยอะแล้วเราก็อ่าพอ creep เข้าฮะพอ creep เข้าปุ๊บเราก็พาไบเข้าไปได้เลยฮะ <laughs> Mortos เป็นตัวที่ได้ป้อมเก่งนะเพราะว่า ulti ของเรากดยังไงมันมันมันโดนแน่นอนอะนะฮะ อืมแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นเทลด้วยนะครับ โอเค กลางกลางก่อนไปบนเลยเพื่อนไปบนไปบนไปบน Riktor จะเนียนบนแล้ว เวเดสลงล่างเฉยผมงงไปหมดแล้วเนี่ยจะใครจะต้องไปเลนไหน งั้นผมดันกลางอีก wave ละกันนะครับ อีก wave ละกันนะครับอุ้ย พ่อหนุ่มโล พ่อหนุ่มโลลีออนขอเสียบหนึ่งทีได้ไหมขอเสียบอุ้ยจะจะหูยบ้าเอ้ยมาสอง ปั๊บ <laughs> ยกไม่ขึ้นอะเซ <laughs> ยกไม่ขึ้นอะเซ เรามีล้างเพื่อน และเพื่อนก็เราเพื่อนก็เรามาหมดเลยเพื่อนเราก็มาหมดเลย สลับไปหมดแล้วเนี่ยลิ้นรัวลิ้นพันลิ้นลันลิ้นชุย ลิ้นพันลิ้นรัวกันไปหมดแล้วฮะ ยังไงต่อยังไงต่อ Riktor มากันช่วย เลือดผมแทบไม่ลดฮะท่านผู้ชม นี่อุ้ย มีหลังเข้าอตีมี่ฉันถึกเองที่ทำให้เธอถึกไปยังถึกยัง ถึกอยู่ยังถึกอยู่ฉันถึกเองเฮ้ยเดี๋ยวหลังหลังหลังอุ้ยโอ้ยโทษทีไบลืมดูไปเลย เราลืมดูนายไปเลย นครจัดการที่เออ อยากจะหัวเราะเป็นภาษาอินเดียฮะท่านผู้ชมอุ้ยโอ้โหว้าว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 เดี๋ยว <laughs> Riktor บอกขยะ ขยะทีมกูอุ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ขยะทีมกู <laughs> เฮ้ย เวเลสโดนไล่ ถอยมาทันปะทันอยู่โอเค สับคีปครับผมและขณะนี้ก็รู้สึกว่า <laughs> กำลังจะมีการเถียงกันนะฮะเออเออไปกันต่อครับผม แรงแรงเดี๋ยวนะ ตัวเล็กมากเลยแรงขนาดนี้ยังเอาแวนมาฟาร์มอ๋อ อ๋อเขาโอ้โถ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 ล้างสวน รู้จักปะครับว่าสวนดากสวนดากครับผมนี่กูยังถึกกูยังหนากูยังกูยังไม่ตายเอาต่อวะล่ะไหนฟันให้อีกทีเลยกูยังไม่ตายโอ้โห Riktor มาตายครับเออเออแต่เพื่อนแต่เพื่อนฝากความหวังแล้วฝากความหวังแล้วช็อตเนี้ยฝากความหวังฝากความหวังฝากความโอ้โหตัวละทีสองที เหลือใครวะทีมเราเหลือเหลือเวเลสเวเลส เวเลสฆ่ามัน ฆ่ามัน ตู้โอ้โหตายเลยสุดยอดสุดยอดยังไงต่อยังไงต่อบวกหนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งครับเวเลสบอกว่าก็มาดีคะนะครับแต่โดนเทลไล่ยิงแตกนะครับ <laughs> เทลเงิน แปดพัน แล้วอ่ะท่านผู้ชม โอ้เทลยังรวยโอเคเปลี่ยนเป้าหมายฮะท่านผู้ชมไม่ต้องฆ่าแม่งหรอกครับ <laughs> ไม่ต้องฆ่าแม่งละแวนฆ่าเทลดีกว่าผมว่าเทลน่ากลัวกว่าแวนเยอะเลย <laughs> late game เนี่ย มันเอาแวนป่าว่ะ แวนป่าที่จริงเล่นได้นะแต่ว่าแวนป่าแต่ว่าแวนแวนป่าส่วนใหญ่เขาเล่นเป็นอันนี้ไม่ใช่หรอ เขาเล่นเป็นเอ่อแวนเวทเอ้ยเดี๋ยว มี อัมมีหนึ่ง อี เอ โอ้โหไม่กลับบ้านตายปล่อยเพื่อนจัดการไปเรียบร้อยแล้วก็เอา dark ต่อครับ <laughs> เออเสร็จโจรเสร็จโจรเราต้องดันล่างไปฮะ ล่างเรายังไม่ได้สักป้อมเลย บนเวเลสไปเคลียร์โอเคโอเค มาเพื่อนมามา ชิ้นสุดท้ายเป็นทรอยนะครับคือผมเล่น Mortos ผมจะ ผมจะไม่เล่นก่อเกิดเลยเว้ยท่านผู้ชมเข้าใจเข้าใจ feel หนีไหมล้างให้ไม่ลอยไม่ลอยไม่ลอยรับให้พี่ถึกเอง พี่ถึกเองที่ทำให้เธอเพ้อไป พี่ยังยืนถึกเองและพี่ก็ยังไม่ตายนี่ <laughs> เฮ้ยเอาอีกต่อเอาต่อเอาต่อ พี่ถึกเองอูตายก่อนว่าจะ last shot สักช็อต <laughs> เพิ่งได้ฆ่าตัวเดียวเอง เกมนี้เพิ่งได้ฆ่าตัวเดียวเองโอ้อีชาบอกว่าสวยสวยไหมเพื่อนสวยมากสวยมาก อืม เอาละฮะฝั่งตรงข้ามเกิดเกิดแบบอคติกับการแวนป่าฮะแวนป่าใน rank con <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเขาเจอผมเขาเจอผม <laughs> จบครับผมน่าจะเรียบร้อยฮะเทล bye bye ซะเลยเรียบร้อยคือแวน เออโอเค เอาให้จบนะโอเคคือแวนผมผมจะผมจะบอกอะไรนะแวนมันเป็นตัวแสลงกับ Mortos เว้ยท่านผู้ชม <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าจะเล่นถ้าเล่นแวนแล้วเจอ Mortos อ่ะให้ให้ออกเวทเว้ยมันจะแรงนะฮะแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนะเราไปดูของแวนกันดีกว่า ถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยเขาอ่าเขาออกไอ้นี่นะเขาออกอ่าคลิเขาออกแวนคลิอ่ะแวนซอยแวนสายซอย แลคตาซอย <laughs> นาคอสได้เอ็มครับผม วันนี้มาแบบ full ถึก ฉันถึกเองขอโทษที่ฉันถึกไป นะครับนาคอส skin นี้สวยมากว่ะแต่ผมเล่นไม่เป็นฮะไม่ต้องขอให้ผมเล่นนาคอสนะผมเล่นไม่เป็น <laughs> แต่ผม spoil หนังเป็นใครรอ spoil หนังก็เดี๋ยวมาครับผม โอเค สิบจุดหนึ่งอุ้ยสกอร์เรา เท่าอิชาอุ้ยสกอร์แบบไล่เลี่ยกันน้อยสุดเป็นเวเลสฮะ สกอร์ <laughs> สกอร์ไล่เลี่ยกันเลยทุกคน โอเค ฝั่งตรงข้าม Riktor เป็นเอ่อ เอ็ม วี พี ฮะ เนี่ยเห็นไหมแวนเขาออกอ่าเขาออกดาบสายฟ้าแล้วก็ออกเฮ้ยมัน <laughs> มันมันออกธนูฟาร์มแล้วมันออกดาบสายฟ้ามาอีกอันแล้วก็แล้วมันก็ออกทอย damage ก็ไม่มีสิฮะ โอ้โห เกมนี้ฝั่งตรงข้ามแวนจะบอกอะไรให้นะถ้าแวนถ้านายมาดูคลิปนี้นะเราไม่ได้จะดูถูกอะไรนายนะคือเราจะแนะนำนายนะถ้าถ้านายจะเล่นแวนป่านะนายเล่นแวนป่าเวทเว้ยออกดาบฟาร์มเวทอะออกดาบฟาร์มเวทออกสวาเฮนเดอร์ออกอ่าบูมสติ๊กอะไรพวกเนี้ยคือมันจะตุ้ม มันจะแบบมันมันจะเร็วมันจะรัวมันจะแรงแล้วมันจะตุ้มหายตุ้มหายเลย <laughs> ถ้านายเล่นแวนป่าแล้วนายมาเล่นเซตเนี้ยมัน มันตี Mortos ไม่เข้าเว้ยบอกเลย <laughs> Mortos ที่ได้แต่ร้องเพลงว่าพี่ถึกเองที่ทำให้เธอเพ้อไปโอเคครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะฮะแล้วก็ใครที่รอ spoil หนังนะครับผมกำลังทำให้นะฮะใจเย็นนะครับผมใจเย็นๆนะ <laughs> เพราะว่าคลิป spoil หนังเนี่ยหนึ่งคลิปเนี่ยมันเอ่อเรียกได้ว่ามันตัดนานมากมันไม่เหมือนคลิปเกมนะฮะคลิปเกมผมตัดประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะต่อหนึ่งคลิปแต่ว่าคลิป spoil หนังเนี่ยผมจำได้ว่าผมตัดเที่ยงเสร็จประมาณสี่ทุ่ม <laughs> จริงจริงผมตัดเที่ยงเสร็จสี่ทุ่มอะคลิป spoil หนังอะโอเค แบบ อันนี้แค่คลิปสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะ <laughs> โอเครอกันหน่อยนะครับผมผมลงให้แน่นอนฮะสลับกันไปครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะรับชม spoil หนังแล้วก็เกมนะครับผมก็รับชมสลับกันไปได้นะฮะใครที่ไม่อยากดูเกมก็รอแค่ดู spoil หนังก็ได้นะครับผมส่วนใครที่ไม่ได้ไม่ได้อยากดู spoil หนังก็รอแค่ดูเกมก็ได้นะฮะผมทำควบคู่นะตอนนี้ควบควบควบคู่ <laughs> เจอกันคลิปหน้า